สมาธินิมิตในขณะที่ทรงแสดงธรรม อาคิเวสนะ ก็เราสำนึกอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้แสดงธรรมแก่บริษัทเป็นจำนวนร้อยๆ อาจจะมีคนสักคนหนึ่งมีความสำคัญอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมแสดงธรรมปรารภเราคนเดียวเท่านั้น ดังนี้ อาคิเวสนะ ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลย ตลอดเวลาที่ตถาคตยังแสดงธรรมอยู่โดยชอบ เพื่อประโยชน์ให้มหาชนรู้แจ้งอยู่โดยท่าเดียว อคิเวสนะ เรานั้นหรือจำเดิมแต่เริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆ ย่อมตั้งใจซึ่งจิตในสมาธินิมิต อันเป็นภายในโดยแท้ ให้จิตดำรงอยู่ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ กระทำให้มีความเป็นจิตเอก ดังเช่นที่คนทั้งหลายเคยได้ยินว่าเรากระทำอยู่เป็นประจำ ดังนี้ ข้อความเหล่านี้มีใจความว่า ทรงมีสมาธิจิตตลอดเวลาที่ทรงแสดงธรรม กล่าวคือเมื่อกำลังตรัสก็มีสมาธิในถ้อยคำที่ตรัส ในระหว่างแห่งการขาดตอนของคำตรัสซึ่งถ้าเกิดมีขึ้น ก็ทรงมีสมาธิเนื่องด้วยสุญญตา ดังที่พระองค์มีอยู่เป็นประจำ เป็นอันว่าตลอดเวลาที่ทรงแสดงธรรมไม่มีจิตที่ละไปจากสมาธิในภายใน